สวัสดีครับ
วันนี้น้องเทนจะพาทำอะไรครับ
จะมาทำทีวีแม่
โอเคงั้นเรามาลุยกันไปเลย
มันเป็นเรื่องหนังที่ต่อสู้ Skibidi Toilet
โอเคครับ
แล้วก็มี Skibidi Toilet จะยกขึ้นแบบนี้
โอเคไหนทำยังไงบ้างครับ
โอเค น้องเทนจะทำให้ดูนะครับ
โอเคเอาไปเลย
นี่ ทำแบบนี้อ้าวเอาสิ ทำแบบนี้ ชึบ ชึบ นี่เป็นเรื่องหัวมันนะครับ นี่เป็นเรื่องจากขามัน เริ่มจากเท้ามันนะครับ ใส่นี่เอา เริ่มจากเท้ามัน ชึบ ชึบ ชึบอ่าอ่าอ่า มันไม่สูงพอเลยนะครับ โอ้ มันไม่สูงพอ พอเหอะ มันก็ได้แล้วเนี่ย
ต้องทำมันยาวไหมลูก
อ้าว ต้องทำยาวๆต้องทำยาวๆได้ มันทำได้แค่นี้มั้ง นี่นี่เป็นส้นตีน นี่ก็
อันนี้คือต่อเลโก้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่เป็น Skibidi Toilet เหรอ
ใช่
เริ่มจะมีตัว
เอ่อต้องทำสูงๆไหมโอ้โหนั่นคือมีอะไรบ้างครับ
โอ้โห ตอนนี้กำลังใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะครับ ดูซิว่าจะออกมาเป็นตัวอะไรนะครับ
เป็นทีวีแมน ตัวทีวีแมนแล้วก็มีนี่ด้วย
โอ้ เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
อ้าวหันหน้ามาให้พ่อดูหน่อย ว้าวตบมือให้ตัวเองหน่อย
เพื่อนเพื่อนชวนมาทำกันสิลูกชวนเพื่อนมาทำสิ
นี่คือตัวอะไรครับผม
ทีวีแมน
ทีวีแมนแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ตัวมัน
เราประดิษฐ์ของเล่นเองใช่ไหม
เออ มันจะมีนี่ที่เอาไว้บินอ่ะ
อ๋อมีปีกแล้วก็มีปืนเลยเหรอ แล้วก็มีปืน
เออไม่ใช่มันมีปีกตรงนี้แล้วก็มีที่
อ๋อ
ที่ ที่บินอ่ะ
อ๋อมีปีกมีเอาไว้ที่สำหรับบินอ๋อเป็นไอพ่นของมันแน่ๆเลยแล้วก็มีเท้ามีมือด้วยเนาะ
ใช่
แล้วก็มีใบหน้าเป็นจอทีวีใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคตอนนี้เราทำเสร็จแล้วเอาช่วยช่วย
มันทึก ได้
โอเคเอาช่วย
ก็
เรียบร้อย
มีแสงด้วย
ช่วยบอก โอเคขอบคุณครับช่วยกดติดตามช่วยแล้วก็พูดว่า
มันกำลังจะพ่นแสงใส่พ่อแล้วนะ
ช่วยกดติดตาม
มันจะพ่นแสงใส่พ่อแล้วแดด
ว้ายน่ากลัวจังเลย โอเคเดี๋ยวได้เวลากินข้าวกันแล้วนะครับอ่ะบ๊ายบาย
แม่ดูนี่
โอ้ว้าว สวยจังเลย
คุณแม่ทำกับข้าว
We will walk will ที่มอเดอร์วอเตอร์ วอดีบอเดอ วอเตอร์.